新的安全区已经出现。
โดดเตอร์อะ
ทาวเวอร์เลยว่ะ
I long for their despair and terror.
ทางเออเตอร์
ถึงไหมเนี่ย
ไม่ถึง
ไม่ถึง
วิ่งไปวิ่งตลอด
ก็บ้านนี้แหละ นี่ไงบ้านบ้าน เอ๊ะ เห็นแล้วเห็นว่าเห็นว่าสองสี่
เก็บของไม่ทัน มีคนลงฉีกที่นั่นฉีกซากุระ คนลงอะไรอะมีลงบนเขาทำเหี้ยอะไร ต้องไหลลงมา
สนุกนะสนุกพอแหละ มีรถนะมีรถนี่ อุ้ยคือ
เก็บ quest แล้วฉันเก็บ quest ทันละไหนวะแม่งวะมันจะคันตัวใกล้สุดไม่เหรอเหี้ยใครมาแถวนี้ไม่มีคนไม่มันอยู่ นู่นหมดเลย
มีสกมีสกากาแต่งทอง
อยากเล่นแต่อีเกิล ซื้อแม่งแค่สองพัน
ปืนทองเต็มเลยตรงนี้
สอบอกใช้กัน
จะเอาจะเอาเอเคไหม
ไม่เล่นเหรอ
ฉันจะเล่นสกาถ้าเธอจะเล่น
เปลี่ยนได้
เธอไปเล่นสกาไหม
เนี่ย
Weapon here.
มีสไนมาบอก
โอเค สโคปเลยเนี่ย
โอ้ยไม่มีกระสุนเลยวะ
พ่อมึงอะสโคปโอเคดี
เฮ้ยมีคนมา
Enemy. Reloading.
สวย
มีลงมาอีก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 
Weapon here. Enemy there.
ไกล
นี่ไง
Weapon here. Enemy there.
ฉันดูข้างบนนะฉันเห็นมันห้อยลงมา
ทางลง
สวยสวยเนี่ย
เนี่ย
ตาไม่ดีเลยเลย
มันเห็นเงาตั้งแต่ไกลแล้วไงไอ้ที่นี่กำลังกำลังกำลังเลือกเลยว่าจะเก็บจะเก็บกระสุนดูกระสุนว่ากระสุนพอไหมวะ เหี้ย เหลือตังค์เท่าไหร่เอ้าหายตังค์หมดที่ต้องเหลือเก้าพันด้วย
นำเลย มีมีรถไหมขับรถอ่ะ
นี่เรามาเรา จะขึ้นมาที่ซากุระต่อเราไปเคลียร์ของซากุระเสร็จปุ๊บ
Heading to the target.
นี่นี่นี่
作战装备空投中。
ไหน
ทำไมเหรอ
เห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไร
เอามายิงกันดิเออไปแจมไปแจมไปแจม
ตายหนึ่ง
เอาวะ เอาว่า เช็ดโล
ฮ่าฮ่า
ตายใช่ไหม ปับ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 อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเพื่อนมันต้องมาเดี๋ยวเพื่อนมันต้องมา
โดนเดี๋ยว ดูบนฟ้าอยู่ไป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 
รอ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  ไม่ยิงไม่ยิงรอเพื่อนมันรอเพื่อนมัน หรือมันมาคนเดียววะ
区正在移动。
หักคอ
คือไปฆ่ามันก็เรียกมาใหม่สิ
ให้มาเลยครับ
Another enemy down.
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
I'm so
ตายเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
used to it. Enemy there. Heading to the target.
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เลยป้ายปะ
Enemy there.
เลยป้ายเลยป้ายนะหนุ่ม
Reloading.
ยู อาร์ บี มาอีก
กลับไปซากุระก่อนที่รักเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
นู่นนู่นนู่น
Enemy there. Reloading.
สวย
เฮ้ยเห็นตาม
Mega kill!
เธอเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
ไหนติ๊กไว้ติ๊กไว้แป๊บนึงเธอฉันมี snipe รอรอรอ
สอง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 ตัวยิงกันเองสองตัวยิงกันเอง
Enemy.
ลงหนึ่ง
Enemy.
สอง
ตัวเกาะโดนพิษ
Unstoppable!
ฉัน
Enemy there.
ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นยังไอ้นี่อยู่เธอที่ชักแม็กอยู่นะฉันซ้ำ
Reloading.
มันมันอยู่ในบ้านนะมันไปแล้วมั้ง
มันล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้ว
ฉันป่าไฟเข้าไปแล้วฉันเข้าไม่ได้อะตอนเนี้ย
We're under attack! Weapon here. Wicked sick!
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
Weapon here.
ไอ้บอดใช่ไหม
ชุบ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 ตรงซากุระข้างหน้านี้
โอ้
Heading to the target.
เอาไอ้ดอกด้วยปะล่ะเธอจะไปเอาไอ้ดอกด้วยปะล่ะ
เออเธอเป็นติดนะ
ตาม มาแล้วโอ้ที่รักรอไปดูให้มันโดดลมฉันใส่หูฟังให้ได้ยินเสียงลม
เออเธอตาดีเธอดูนะฉันวิ่งไม่ค่อยดูเหี้ยหรอก
เสียงวิ่งซ้อนเหรอ
โดนยิงถึงจะรู้ว่าเอาอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่เอาเสียงเธอวิ่งแม่งเสียงเกมที่นี่แยกไม่ออกเสียงวิ่งใครทุกคนแม่ง
ระวังบ้านซ้าย
เก็บไปเก็บไปเก็บไป
ไหนเอ็มพีไฟ
ข้างบนข้างบนข้างบนบ้านนั้นมี
มีมีมี
ตรง mark เลย
Heading to the target.
เจอละเจอละ
โหขึ้นไงอ่ะ
บนตึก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 
ไต่หินได้ใช่ปะ เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องการขึ้นเสียงสไนด์
ฉันยิงไง
รอดูโอเค เข้าไปก็ได้ก็เข้าไปดิยิงไปละ
เยอะนะ
Enemy there.
นี่นี่ข้างหน้า
มีอีกมีอีกเธออย่าเพิ่งมีอีกในบ้านในบ้าน
เอา
Enemy there.
บนตึกบนตึกบนตึก
หลบอยู่หลบอยู่หลบอยู่
Enemy there.
มันจะตายว่ะมันจะตาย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 
Reloading. Gas down.
เพื่อน
มันใช้ฮิวอ่ะ
Using bandage.
อันนี้พี่ชั้นพี่ชั้น ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ เฮ้ยเธอเฮ้ยเอ้า
I'm down. Enemy there. This is unacceptable.
เธอเข้ามาเหรอ อุซี่มันอยู่นี่นะ มันไต่ขอบกำแพงอยู่เพื่อนมันเพื่อนมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Using bandage.
มีมีมีลงมีลงตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ฉันต้องฮิวฉันต้องฮิวฉันต้องฮิวอย่าเพิ่งบอกฉันต้องฮิว
ไม่ได้บัว
ไม่บอก
มันเรียกเพื่อนลงมาแล้วเรียกเรียกเพื่อนเลย อีนั่นแน่นอน ที่รักไปไหนแหละมาในบ้านโอเค
อยู่ข้างบนหนีไม่อยู่ ลงไหน
Reloading.
ไม่ได้ดูด้วยฮิวอยู่ เฮ้ยเธอ
Enemy there.
เออเห็นแต่ไม่เห็นอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ฉันได้
เธอเห็นมันใช่ไหมอยู่ไกลใช่ไหม
กำลังมาหาเรา มาละ
Enemy there.
กี่ตัว
เจอสองตัว มีบอร์ดกับไอตัวธนู
新的安全区已经出现。
อ่ะ
มาเดิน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 ข้างล่างนี้เจอละ
Enemy there. Heading to the target. Got this.
เดี๋ยวไปเจอมันข้างหน้าเนี่ยเราต้องเดินทาง
กูไม่เห็นเหี้ยเลยเธอ
มันจะเข้าเมืองเข้า เมือง
Enemy there.
นึกไว้ละ
ยาก
ตัวแค่หมดละ
มีบอร์ดกับไอตัวไอ้นี่นะไอไอไอธนู ไปไหนแล้ววะ
โอ้ยตก
อยู่ไหนสัตว์ เจอละ
Enemy.
ข้างหน้ายิงอีก
Enemy there.
เจอเลยใกล้ๆเลยใกล้ๆฉันเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นมันเห็นเห็นสัญลักษณ์อ่ะ
ข้างล่างนี่มั้ง ครับ
Heading to the target.
ดูขอขอส่องดูก่อนตัว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตาย
ต้องเกินมันเม็ดเดียวเลยว่ะ
หัวมันมันใครไม่รู้ว่าตัวหนึ่งเนี่ย เนี่ยตายแล้วอ๋ออีกตัวหนึ่งที่ยิง อยู่ตายแล้วตายแล้วไปกล่องมาแล้ว
Enemy there.
ฉันต้องเรียก
安全区正在移动，
แอร์ดอก
已呼叫作战装备，
เดี๋ยวเรียกก่อน เพราะว่ามันเป็นภารกิจแล้วก็ดูศั
已呼叫 U A V 支援。
ตรูให้
ไกลไอ้เฮียบอดไอ้ตัวนั้นไอ้บอดไอ้ที่ขึ้น
โอ้ยเหี้ยทับกูด้วยนะไอ้ควาย เหี้ยปืนมัน
ไม่รู้ในแมปเหรอตรงนู้นใช่ไหมแต่ไอ้เฮียนั่นคือเฮียบอดที่เห็นตอนแรกมันวิ่งอยู่คนเดียว
Weapon here.
ไอ้ตัวสายฟ้า
ไปจุดระเบิด
เอ้ยวงบีบนี่ไอ้เฮียไปไล่มันทำไมวะ หายละเธอ แล
ทันไหม้
ว
เร็ว
ไปแล้วไป
เร็วเร็ว
ไปนี่ก่อนเลย
ระวางแถบไว้ให้
ได้
วิ่ง
ผ่านทาง เสียงล่มเหรอวะเสียงอะไรวะ
มันสไลด์ป่ะ
ขวามีคนแน่นอนข้างหน้าไม่แน่ใจ ถ้าอยากเล่นแบบเข้าไปยิงอ่ะแทงก็บอกแล้วเธอก็กดตายได้เลยถ้าเธอจะตายเพราะฉันมีตังค์เธอได้ไปซื้อ ขอบขอบนะนู่นนู่นฉีกฉีกซ้ายไป
Heading to the target.
ขวามีคน อันนี้เหลือแต่เหลือแต่คนแบบ เล่นเป็นน่าชัวร์ไม่เงียบจัดไม่เปิดจุดอะ
อืม เสียงธนูอะยิงธนูอะ ฝัน
เคลียร์ขอบวง มีคน ข้างใน
已呼叫 U A V 支援。
Heading to the target.
เฮ้ย
新的
บ้านบ้านบ้านมีนะ
Enemy there.
คนเดียว
ตายไปละไอ้นี่มัน
ไว้
ข้างในมีข้าง
Reloading.
ใน
Enemy there.
作战装备空投中。
ฉันนักสไนดักหลักทางออกไม่เห็นวะ อยู่ขอบกำแพงหรืออยู่ตรงไหนวะ อยู่ขอบนี้แน่เลย ที่รัก
Heading to the target.
หลังเนี่ยตรงนี้ไม่มี
ไปดูให้
ไม่ต้องเข้าลึกนะสองตัว
ตังค์หมดเลย
เฮ้ยโดดร่มเหรอเสียงอะไรวะ
มันสไลด์หนึ่ง
อยู่ตรงเนี้ยแอบไหนวะ นี่มุมเราต่ำเลยเสียเปรียบ
ในบ้านเหมือนจะโล่ง บ้านนั้นโล่ง
นี่มันอยู่แค่ตรงนี้มันไปไหนไม่ได้เลยเอ้ยขึ้นเขาดิเธอ ตามมาตามมาตามมา
Enemy there.
หมายถึงไม่ใช่คนนะแต่หมายถึงว่าขึ้นมาเล่นตรงนี้เราจะเห็นถ้ามันถ้ามันจะออกมา หรือมันขึ้นมาแล้ววะ ไม่เห็นนะ ไอ้ที่มันจะไปไหนได้วะ
มีสักสี่พันไหมเธอก็ สแกน
ฉันมีแปดพันเนี่ยแต่ฉันซื้อสี่พันฉันจะซื้อสี่
มันมีสอง ไม่ต้องกดละเออ
ใช่
安全区正在移动。
เดี๋ยวฉันยังไม่
คือ
ไม่มั่นใจรอวงบีบ
มันมีอีกสองตี้อะตอนเนี้ย
ได้ก็ไอ้ตีมันสองตัวมันจะหายไปไหนได้วะ
ฉันว่าอยู่ นั่น
Let's go here.
เผลอๆก็แอบดูกันคนละมุมแล้วกัน
ปกติมันต้องวิ่งนะนะวงที่นี่แรงไม่มีแล้วในบ้าน วอลวิ่งฝั่งนี้ไปนู่น
Head enemy there.
กวาดสายตาไม่เห็นเลย
อืม
รอวงเลยรอวงเลยรอ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านมันมันขึ้นสีแดงๆเมื่อกี้
ฉันติ๊กไง
มันอยู่ในนั้นแหละ
เนี่ยรถจอดรถระเบิดเอออยู่บ้านนั่นแหละ แอบก่อนแล้วกัน เราอยู่ขอบวง ถือยาเล็กดีกว่าเพราะว่า ไม่เจอตัวแล้วยาใหญ่พันไม่ทัน
新的安全区已经出现。
มันไม่โผล่เลยวะไม่ใช่สไนอะสไนต้องโผล่ตัวบ้าง
แอบ
เอ้ยโทษนะนี่นี่นี่
แอบ
Head enemy there. Enemy there.
สวยจ้ะ
Reloading.
ซ้ำยังโอเคมันยังไม่ตาย
ไม่ต้องไม่ต้องซ้ำก็ได้นะ ไม่ต้องซ้ำหรอก
มันจะเห็นเราใน map เนี่ยปัญหาปัญหาคือมันจะเห็นเราใน
ดูดูดูเพื่อนมัน
map อยู่ถ้าไม่ซ้ำ
มันกดไลน์เธอจะเกิดใหม่
เอาเหรอ
安全区正在移。
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่นู่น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 
Heading to enemy there.
อย่าเพิ่งไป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  รอก่อน
อยู่ตีนเขายังไม่เห็นหัวนะ
มาแล้วมันโดดแล้วไอ้นั่นโดดแล้ว
Gas them.
เราไปเล่นขวาที่รักเราไปเล่นขวา
โอเคโอเค
ปล่อยมันปล่อยมัน วงบีบอยู่ เพราะถ้าเราลงไปเราเราลงไปเราจะเป็นคนเป็นฝ่ายที่วิ่งเข้าไปโดนยิง
โอเค
ทางขวาโล่งไม่เจออีกตี้นึงอยู่
Heading to the target.
ทำไม เสียง
มันยิงกันเนี่ย
จะไม่ได้ยินใช่ไหม
มันยิงกันมันยิงกันอยู่ซ้ายหมดมาเลยงั้นมาเลยตามเสียง เนี่ยอันนี้คือ third เราต้องไป third ละ ถ้าไม่ไปตอนนี้โอเค
เออไม่ใช่ third เหลือเราเหลือสอง
ไปไม่ทัน
สองตี
โอเคหาก่อนอยู่ไหนวะ
Reloading.
เราอยู่ครบวง
เดี๋ยวจะหิวให้
อยู่ข้างกำแพงอ่ะเธอระวังมาทางนี้นะ
Enemy there.
ดูข้างหน้า
ไปดูให้ดูดูข้างนอกให้ ก็คือถ้าฉันโดนก็ฉันจะบอกอะ
เข้ามา
คำว่าดูของฉันอะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา มันอยู่ซ้ายกัน
新的安全区已经出现。
เดี๋ยวฉันฉันซื้อให้ฉันมีเงิน
Requesting tactical item.
ไอ้เคี้ยไม่เห็นเลยเลย ใช้เรดาร์ไม่ได้เหรอ เธอ
นี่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 
ไหน โอเคเธอมาทางนี้ก่อนเธอมาทางนี้ก่อน
มันวิ่งมันวิ่งไปนะ
มานี่มานี่มันจะเข้าวงไงมานี่
นั่นน่ะขึ้นขึ้นมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นตึกเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
โอเคโอเคโอเค
สไลด์ขึ้นไปแล้วนั่นน่ะบันไดบันได บันไดบันได
โอเคโอเคโอเค
เกียอยู่นั่นน่ะเนี่ย
เห็นแล้ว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 เราเรามาเข้าวงวงจะบีบตรงนี้ ที่โดดไม่ขึ้น
แต่ไม่เห็นเพื่อนมันนะเห็นแค่บอร์ด
อ๋อเหลือตีบอร์ด เว้ย เฮ้ยเธอ
เออ อยู่นี่อยู่นี่มาเยี่ยมมุดมา
โอ้เธอ
Enemy there.
แตก
Reloading.
กดเกิดได้อยู่ เฮียของมันกลัวแบบนั้นนะ ฉันไม่เห็นไว้ฉันดูฉันดูฝั่งนู้นอยู่
ต้องเดินใกล้วงบีบใกล้อะมันจะเดินแบบชิดตัว
ฉันลงกับเธอ
新的安全区已经出现。
โอเคล่าสุดสปอตอยู่
Heading to the target.
เธอเธอมันอยู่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 
โอเคโอเคโอเค
วิ่งมาแล้ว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  ดูให้อยู่ดูให้อยู่ โดดร่มอยู่
安全区正在移动。
บนหัว
เจอแล้วเจอแล้ว
นี่อยู่หน้าฉันเนี่ย
Enemy there.
มันไปหาเธอมันไปหาถึงเธอแล้วถึงเธอแล้วถึงเธอแล้ว
อยู่ข้างในเกาะแต่
โอ้เฮ้ยเธอไปขวา
Enemy there.
เห็นแล้วเห็นแล้วบนหัวบนหัว
จะตาย แม็กหมดแม็กหมดเอามันเถอะ
Reloading. You should run.
โดดไม่ขึ้น
Wicked sick!
ไหว
เก่งมาก
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เก่ง